สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนยางตู้เย็น Electrolux นะครับ ER 18994 นะครับจากร้านช็อปนางช็อปนะครับที่ Lazada นะครับร้านนี้บอกเลยนะครับขั้นตอนการติดตั้งนี่แบบชัดเจนโทรไปนะครับส่งข้อความไปตอบเร็วตอบไวนะครับดีมากนะครับ โอเค ยาง Electrolux ตัวนี้นะครับมันก็ประมาณเกือบ น่าจะประมาณสัก 10 กว่าปีได้แล้วนะครับกับตู้เย็นตู้นี้นะครับซึ่งขอบยางมันแข็งมากนะครับการเปลี่ยนเองเนี่ยนะครับเราก็ไม่ยากนะครับตามขอบตู้เย็นจะมีน็อตนะครับสกรูนะครับยึดตรงผนังไว้นะครับเราก็ทำการแกะออกนะครับเมื่อแกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้ดึงขอบยางออกนะครับจากตัว นะครับผนังมันนะครับ ระวังด้วยนะครับถ้ามันเริ่มเก่าเนี่ยมันก็จะเปราะนิดนึงนะครับ เมื่อออกเสร็จแล้วเราก็เอายางใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับตามขอบเดิมนะครับจัดมุมให้เรียบร้อยนะครับให้มันชิดแล้วก็แนบนะครับตามตำแหน่งนะครับทั้ง4ด้าน4มุมเลยนะครับ เพื่อที่จะ สนิทนะครับรัดให้ได้สนิทนะครับโอเคจากนั้นเราก็ต้มน้ำร้อนนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับก็ไปยึดน็อตให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำร้อนราดลงไปนะครับเพื่อให้ยางมันหดตัวนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญมากนะครับจากนั้นปิดด้วยเทปกาวหรือว่าใช้เชือกพันตู้เย็นให้แน่นสนิทนะครับประมาณ2ชั่วโมงนะครับถึงเอาออกนะครับ เสร็จขั้นตอนนะครับ